รวมตัว
ทำให้มังกรแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
bye bye
ดีมาก
มาจ้าเย็นได้เย็น
ถอยก่อน
แล้วไงอ่ะโอ้โหขอ
รวมตัว
นี่ไง <laughs> รอตั้งนาน เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A-kung gaming นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นมวยในตำแหน่ง jungle นะทุกคน มาครับไอเทมรวมพลังแสงเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับผม มาครับเกมนี้อยู่ใน rank Overlord ยี่สิบเอ็ด ดาวนะทุกคนบอกเลยว่าตึงแน่นอนนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มาเกมนี้สาเหตุที่ผมต้องหยิบ Raz เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีลูอี้นะทุกคน มา
ระวังพุ่มไม้ด้วย
หวังว่าจะผลักได้สักตัวสองตัวนะ เฮ้ย เอาว่ะมาจ้า ถึงว่าจะ nerf มันก็ยังโกงอยู่ดีนะผม <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน มันก็ยังแรงอยู่ดี มาครับ มาดูการเล่นเกม rank Overlord ยี่สิบเอ็ด ดาวกันนะครับว่า เขาจะเล่นดุขนาดไหนนะทุกคน บอกเลยว่าตึงแน่นอนนะ มาผมจะรีบขึ้นเป็นรองเท้าต้านทานเวทนะ เพราะว่าตอนนี้ sup เขาเป็นอลิส มีอลิสนะ ไม่ใช่ sup ดิ
เอช พี เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
อ๋ออลิสกลางโอเค แข่งกลางนะ แล้วก็เราไปเติมทามิมังกรนะทุกคน
ถอย
เอาละตัวเลนเขาโผล่บนนะ บนสามวันทุกคน มารวมตัว
รวมตัว
ทำให้มังกรแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
bye bye
ดีมาก
มาดิครับ ผมมาก่อน ผมมาก่อน เราได้ป่านะ ถือว่าคุ้มมากนะทุกคน เราทำมีมังกรแล้วด้วยนะ แล้วผมพานิชใส่ป่าเขาไปแล้วอ่ะ แล้วมาจ้ารอดไปเนี่ย โอเค ผมจะเล่นต่อว่ะ
skill ultimate
อืมไม่ถึงนะ
พร้อมป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ย มารีบขึ้นเป็น อากูนี่นะ อันนี้ผมจะไม่ขึ้นบูมสติกนะทุกคน ผมต้องการ
An
ยืนไฟด้วยนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย
เลือดเหลือน้อยแล้ว
ต้องไปเติมว่ะ อย่าบอกนะว่าหมดดง
เจ๋งแจ๋ว
เรียบร้อย
An ally has been defeated.
เห็นเขาเห็นผมนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อืมโดนนะ โอเคไม่เป็นไรทุกคนถือว่าเคลียร์คลิปให้เพื่อนนะชุดหนึ่ง เขาเสียมังกรนะเขาน่าจะเข้า dark หรือเปล่า
ยินดีต้อนรับสู่สังเวียน
ไปดูก่อน โอเคเขายังไม่เอา dark ว่ะ ตัวเลนอยู่ไหนเนี่ย ผมต้องเก็บผลิตไว้นะ
รวมตัว
โอเคจะเล่นหนอ มาจ้าเย็นได้เย็น
ถอยก่อน
You have defeated an enemy.
แล้วไงอ่ะโอ้โห
An enemy has been defeated.
ขอ double kill หน่อยก็ไม่ได้เหรอโถ่เอ้ยไม่เป็นไรนะ ได้ป่าเขาถือว่าคุ้มมากนะทุกคน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อย่างงี้ป่าเขาต้องฟาร์มแก้นะ แล้วบู
รวมตัว
บูอะไร <laughs> บูยังเหลือให้ผมอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับ โอเคได้บูเข้ามานะ ปาดให้หมด ไหวชิวอะไรตรงกลางยังไงเพื่อน เดี๋ยวไม่มีอะไรไม่มีอะไร
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ซับเราพยายามคุมแม่น้ำตลอดนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะทุกคนแบบนานๆจะเจอ ทีมแบบนี้นะเฮ้ยมาจ้า
An enemy has been defeated.
double ปะเนี่ย ปิดแล้วจ้า
Double kill!
ชกไปหนึ่งหมัด
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงเหรอ นี่ไง <laughs> ต่อยใช่ไหม
เอาละนะ
มาครับฟาร์มกันก่อน เออมันมา
Onslaught.
สวย
Your team has destroyed a tower.
อ่ะทำมีมังกรพอดีนะทุกคน เดี๋ยวผมไม่มีพานิชนะก็ต้องบอกเพื่อนก่อน
Punish ยังไม่พร้อม โหดเกิน
ทำไมเน็ตเน็ตผมปิงวะ
บัตรของข้าทำลายได้กระทั่งชุดเกราะ
เอาไปหนึ่งหมัด
An enemy has been defeated.
เคลียร์เลนก่อน
โดนไปสอง หมัด
Team has destroyed a tower.
ปีเกอร์นะ พอแล้ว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 เดี๋ยวมันโดดมาทุกคน จบได้รีบจบ ได้เลยลูกพี่ ถ้าผมยังได้อีกเหรอ
เอาละนะ
น่าจะติดอาโกนี่นะทุกคน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
<laughs> มาปิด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 
An ally has been defeated.
ไม่ได้วะทุกคน รอ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โอ้โห
Been defeated.
แล้วผมโดนใบเหรอ ผมกดอันติไม่ได้เหรอ ถ้ากดอันติติดนะเมื่อกี้สองตัว
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เอาละนะ
เอช พี เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
Bloodbath.
โอ้ไม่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 
Shut down.
เรียบร้อยไม่น่าหิว เลย
Your team has destroyed a tower.
มันชัดดาวเลยว่ะทุกคน เฮ้ย
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ footwork
เอาจริงดิ ไปเล่นไงตัวใหม่อ่ะ เดี๋ยวนะ มาจ้า solo queue ปะเนี่ย
An enemy has been defeated.
โอ้ โห ดุเกิน เอากลางให้เพื่อนนะ
Your team has destroyed a tower.
กำลังไป ระวัง Dark Slayer ให้
Your team has destroyed a tower.
ระวัง Dark Slayer ตัว
อืมจะ ulti ใส่ผมแต่ไม่โดน
โจมตี
เอาว่าตัวเล่นเนาะตัวเล่นเนาะมาเล่นกันหน่อยเดี๋ยวเพื่อน
Flicker พร้อมแล้ว
เอาไปกิน
ตอนนี้ผมมีโอปนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มาตอนนี้เข้าไฟนะนะทุกคน เรามีโอปละ กันเหนียวนะทุกคน แล้วชิ้นต่อไปเนี่ย
An enemy has been defeated.
ผมจะขึ้นเป็นมงกุฎต่อเลยนะ เน้นแรงไปเลย
บัตรของข้าทำลายได้กระทั่งชุดเกราะ
อันแน่ ทิกเกอร์ โอ้โห
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาไปกิน
Your tower has been destroyed.
เรียกเพื่อนเนาะ
Ultimate.
น่าจะได้ป้อมนะ
Your team has destroyed a tower.
เอาละนะ
ชิวไว้ชิว
ต้องไปฝึกมาอีกนะ
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
เดี๋ยวผมว่าผมกลับบ้านดีกว่า เอาละเล่นกันต่อทุกคน เหมือนเขาจะเล่นกันแล้วนะ โอเค สวย
เอาละนะ
An ally has been defeated.
เฮ้ย อย่าบอกนะอลิสรอด โอเค
Bloodbath.
มาดิ
An enemy has been defeated.
skill ultimate พร้อมแล้ว
Dark Slayer has been defeated.
สวย จ้า
ข้าจะใช้พลังนี้อย่างเต็มที่
อันติใช้ไม่ได้ชั่วคราว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ผมกลับไปรีดีกว่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีจะ ถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a
กลาง
คิดให้ดีก็จะมีเรื่องกับข้า
tower.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An ally has been defeated.
ถอย
You have
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอาละนะ
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ footwork
รวมตัว รวมตัว
Deadly precision!
ผมต้องเล่นดักพุ่มอุ้ย แรง
คิดให้ดีก็จะมีเรื่องกับข้า
ถอย รวมตัว รวมตัว
นี่
You have defeated an enemy.
<laughs> รอตั้งนาน
Infinite Slayer has been defeated.
มาเลยครับ
An enemy has been defeated.
มาเลยครับจบแล้วจบแล้ว
An enemy has been defeated.
โอเค
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
มาดิ ครับ
You have defeated an enemy.
โอเคไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว โอ้ตึงนะเกมนี้
Victory!
โอเค แน่นอนนะต้องยกให้พี่มาจานะทุกคนเกมนี้ สกอร์รวม สามสิบ ต่อ สิบห้า นะทุกคน สกอร์เรา เจ็ด สอง ห้า นะครับ ไอเทมก็ full นะ damage เราทำไปทั้งหมด สิบห้า เปอร์นะทุกคน teamfight สี่สิบ เปอร์นะ รับ damage สิบเอ็ด เปอร์นะ ถือว่าไม่ไม่น้อยเลยนะทุกคน เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ